สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับ วันนี้เชฟชาติจะพามาทำต้มเลือดหมู หรือว่าเกาเหลาเลือดหมู ร้อนๆอร่อยๆทานกัน คลิปนี้อาจจะยาวนิดนึงนะครับ เชฟชาติจะลงรายละเอียดให้แบบครบทุกขั้นตอนเลยนะฮะ ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์กดติดตามให้กับเชฟชาติด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจนำสูตรดีๆมาฝากกัน เราก็นำหม้อตั้งเตาเติมน้ำประมาณ สี่พัน มิลลิลิตร วันนี้เชฟชาติจะทำเยอะนิดนึงนะฮะ วันนี้เชฟชาติจะใช้กระดูกเล้งอย่างเดียวนะครับ ลวกน้ำล้างทำความสะอาดให้ดี หรือท่านผู้ชมอยากจะให้อร่อยกว่านี้ก็ใช้น้ำซุปสูตรแบบภัตตาคารที่เชฟชาติแจกไปนะครับ ใช้ไฟแรงต้มให้เดือดแล้วปรับมาเป็นไฟกลาง ระหว่างรอเราก็จะมาทำหมูบะช่อกันนะฮะ หมูบดสามร้อยกรัม เติมน้ำมันหอยหนึ่งช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือครึ่งช้อนชา ผงปรุงรสครึ่งช้อนชา น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนชาถึงหนึ่งช้อนชาครึ่งนะครับ สามเกลอรากผักชีกระเทียมพริกไทยหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็นวดให้รสชาติเข้ากัน นวดให้ดีเลยนะครับ พอได้แล้วเติมเป็นแป้งมันครึ่งช้อนโต๊ะ นวดซ้ำให้เหนียวเลยนะครับ ต้องเหนียวนะท่านผู้ชมนะ นวดนวด หรือว่าตบซ้ำอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตบให้แน่นให้เหนียวนะฮะ หมูบะช่อของเราถึงจะเด้งจะหนึบนะฮะ ถึงจะอร่อย พอได้แล้วก็นำเข้าตู้เย็นให้เซ็ตตัว ระหว่างนี้เราก็จะไปทำเสี่ยงจี้กันต่อเลยครับ อันดับแรกนะครับ เราจะมาผ่าเสี่ยงจี้ก่อนเลยนะฮะ ผ่าขาดครึ่งไปเลย ที่สำคัญนะครับ เสี่ยงจี้ต้องสดต้องใหม่นะครับ ถ้าเสี่ยงจี้ไม่สดกลิ่นจะแรงมากนะครับ พอเราผ่าครึ่งแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับที่จะทำให้เสี่ยงจี้เหม็นคาวนะครับ ต้องเลาะออกให้หมดนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เลาะออกให้หมดเลย นี่นะครับ เลาะออกมาประมาณนี้ เลาะออกให้สะอาดอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็นำมาลงกระมัง เราก็ลงไปเกลือหนึ่งช้อนชา ผงเบกกิ้งโซดาหนึ่งช้อนชา น้ำส้มสายชูหนึ่งช้อนโต๊ะ สังเกตที่น้ำส้มโดนผงเบกกิ้งโซดาแล้วจะฟูอย่างนี้นะครับ จะกัดดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ตามด้วยแป้งมันสองช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเปล่านิดหน่อย แล้วเราก็มาคลุกเคล้าละลายผงเบกกิ้งโซดาแล้วก็เกลือนะครับ ขัดขัดถูถูให้สะอาดนะครับ พอได้แล้วเราก็จะหมักเสี่ยงจี้ของเราไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะฮะ ระหว่างหมักเสี่ยงจี้เราก็มาทำไส้กันต่อนะครับ อันดับแรกเราก็มาเลาะส่วนที่เป็นมันเป็นผังผืดออกก่อน ไม่ได้ทิ้งนะครับ แต่ว่าเราจะเลาะออกเพื่อจะได้ล้างสะดวกขึ้น ตัดให้ความยาวพอประมาณหรือตามชอบ พอได้แล้วนะครับ เราก็จะนำไปล้างกันเลย ถ้าเกิดเราจะรีดออกอย่างนี้นะครับ จะออกยากมากนะฮะ หรือว่าจะกลับก็กลับยากนะครับ เราก็นำมาสวมใส่ไปที่ก๊อกน้ำเลยนะครับ แล้วก็เปิดน้ำไล่ลงไปเลย แล้วก็รีด รีด รีดออกให้หมดนะครับ เห็นไหมครับง่ายมากๆเลยวิธีนี้ แถมสะอาดมากๆด้วยนะครับ ได้แล้วนำลงกะละมัง แล้วก็มาลงเป็นเกลือสองช้อนชา ล้างพวกเครื่องในเกลือนี่ช่วยได้เยอะมากๆตามด้วยแป้งมันสองช้อนโต๊ะแป้งมันนี้ก็สำคัญนะครับ เราก็มาเปิดน้ำใส่ลงไปนิดหน่อยแล้วก็คลุกเคล้าขยำขยำขยำนะครับ ขยำให้ดีนะครับ พอได้แล้วนะครับเราจะหมักไว้ประมาณสิบนาทีถึงสิบห้านาที แล้วก็นำมาเทลงตะกร้า เปิดน้ำล้างซ้ำให้สะอาดเลยนะฮะ รีดแป้งมันรีดเกลือออกให้หมดเท่านี้เราก็ได้ไส้สะอาดไม่เหม็นคาวไว้ปรุงอาหารแล้วนะครับส่วนเสี่ยงจี้ก็ต้องล้างให้ดีเช่นกันนะครับล้างหลายๆรอบขัดขัดถูๆให้สะอาด ล้างแป้งมันล้างเบกกิ้งโซดาออกให้หมด จับดูลูบๆดูจะไม่ลื่นนะครับส่วนวิธีหมักตับล้างตับเชฟชาติได้ทำให้ชมแล้วนะฮะก็กลับไปชมคลิปเก่าได้ น้ำซุปของเราก็เดือดแล้วนะฮะก็ให้ปรับมาเป็นไฟกลางแล้วก็คอยช้อนฟองออกนี้ด้วยนะครับ เราก็จะมาลงเป็นอบเชยกับก๊วยกั๊กลงไปก่อนนะฮะไม่ต้องเยอะนะครับเดี๋ยวกลิ่นจะแรงจนเกินไปส่วนรากผักชีกระเทียมพริกไทยเดี๋ยวเราต้มไปสักพักเดี๋ยวค่อยมาลงนะครับ เราก็นำไส้ที่เราล้างไว้ลงไปในหม้อซุปเลยนะครับ ต้มไส้อยู่ที่ประมาณสามสิบนาทีหรือตามที่ท่านผู้ชมชอบความนุ่มความเปื่อยชอบไม่เหมือนกัน ต้มมาสักพักเราก็มาลงเป็นรากผักชีกระเทียมพริกไทยเยอะได้นะครับส่วนนี้ ตามด้วยหัวไชเท้าประมาณครึ่งกิโล ปรุงรสชาติด้วยเกลือยี่สิบกรัม ผงปรุงรสสามสิบกรัม ผงชูรส สิบห้ากรัม น้ำตาลทรายสามสิบกรัมถ้ามีน้ำตาลกรวดแนะนำให้ใช้น้ำตาลกรวด ซอสปรุงรสสามสิบกรัม แล้วก็จะเป็นน้ำกระเทียมดองหนึ่งร้อยห้าสิบกรัม เนื่องจากวันนี้ใช้กระดูกเล้งอย่างเดียวนะครับเราก็ลงเป็นซุปก้อนช่วยไปหนึ่งก้อน ต้มน้ำซุปต่ออีกประมาณสามสิบนาทีระหว่างต้มก็ให้คอยช้อนฟองออกด้วยนะครับ สูตรน้ำซุปเดี๋ยวเชฟชาติจะโพสต์ให้พรุ่งนี้เช้าก็สามารถไปจดหรือว่าไปแคปหน้าจอกันได้ตามสะดวกนะครับ พอไส้เราได้แล้วเราก็ตักขึ้นนะครับแล้วก็นำหมูบะช่อมาบีบลงไป ลูกเล็กลูกใหญ่ก็ตามชอบนะครับ เท่านี้เมนูต้มเลือดหมูหรือว่าเกาเหลาเลือดหมูก็พร้อมรับประทานแล้วครับเชฟชาติจะทำให้ชมสัก สองสาม ชาม เดี๋ยวถ่ายทำเสร็จค่อยทำเพิ่มเติมนะครับ ชามนี้ก็จะเป็น ต้มเลือดหมูรวมมิตรหรือว่าเกาเหลารวมมิตรนะครับก็ใส่ลงไปทุกอย่างเลยนะฮะเลือดหมูหมูบะช่อตับหมูเสี่ยงจี้ไส้หมูนะฮะ ถ้ามีหมูกรอบด้วยยิ่งอร่อยเลยนะครับวันนี้เชฟชาติไม่ได้ทำหมูกรอบนะครับ ชอบทานก็ทำเพิ่มเติมได้เลยสูตรหมูกรอบทำให้ชมเลยนะครับ น้ำซุปก็กำลังหอมสีสวยกำลังดีนะฮะ อย่าตุ๋นน้ำซุปนานจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวรสชาติจะโดดจะเค็ม เอาประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาทีนะครับ หน้าตาเกาเหลารวม พร้อมรับประทานครับ ส่วนชามนี้ก็จะเป็นเกาเหลาเสี่ยงจี้ล้วนนะครับ ส่วนตัวเชฟชาติชอบชามนี้มากๆ เสี่ยงจี้ชิ้นโตเด้งๆ ไม่เหม็นคาว น้ำซุปนัวๆหอมๆ อร่อยมากๆ โรยกระเทียมเจียวเพิ่มความหอม ตามด้วยพริกไทยป่นนิดหน่อย ลงเป็นใบขึ้นช่ายซอย น่ารับประทานมากๆเลย ชามนี้ก็จะเป็นเกาเหลาไส้ล้วนใส่ถั่วงอกด้วย ไส้เปื่อยๆนุ่มๆ กับน้ำซุปร้อนๆ เข้ากันมากๆเลยครับ ได้ข้าวสวยร้อนๆสักถ้วย ไม่ว่าจะเป็นมื้อเช้าหรือว่ามื้อค่ำรับรองไม่ผิดหวังครับเมนูนี้ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี เมนูนี้ไม่หนักท้องจนเกินไปครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมได้ตามชอบ หรือจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วเหมือนเชฟชาตินี้ก็แซ่บไปอีกแบบนะครับ ทานคู่กับเสี่ยงจี้เข้ากันสุดๆครับ เสี่ยงจี้เชฟชาติได้บ้างลายนิดนึง เพิ่มอรรถรสในการทาน นี่นะครับคำโตๆอร่อยมากๆเลยครับ เสี่ยงจี้ไม่เหม็นคาวแน่นอน ทำตามเคล็ดลับที่เชฟชาติแจกไป หมูบะช่อชินโต อย่างนี้นะครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังครับ ทานคู่กับข้าวสวยเข้ากันที่สุดท่านผู้ชม นี่นะฮะราดจิ้มแจ่วลงไป ตักเข้าปาก เต็มปากเต็มคำ เชฟชาติรับประกันความอร่อย ก็ฝากลองนำไปทำทานกันดู สำหรับ อี พี นี้เชฟชาติต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ